การอีสานพาสวบมื้อนี้นำเสนอยำปูม้าพี่น้องเอ้ยอาหารรสเลิศที่คนไทยมักกันเลยทีเดียวนะครับอาหาร ดิบๆนี่แหละเป็นสุกๆนะครับผมบางคนบอกว่ากินดิบระวัง เป็นพยาธิใบไม้ในตับเด้อพี่น้องเอ้ย ให้มันเป็นหอดกกไม้พุ่นนะที่มันกูจะบ่ย่านซะเนี่ย ชีวิตคนเฮา อยู่ไปได้บ่อีกโดนดอกพี่น้องเอ้ย ปัจจัยสี่นี่ก็ขาดบ่ได้คือกัน ปัจจัยสี่มีหยังแน่วะติ มีกินมีขี้มีสีมีนอนนั่นซ้ำนั่น กินอิ่มนอนหลับ พักผ่อนให้เพียงพอ แซ่บ เนื้อนุ่มหวาน น้ำจิ้มแซ่บ สุดยอด กุ้งพร้อม รสเด็ดอีหลีป่ะ กินหยังก็กินพี่น้อง อยากหยังก็กิน อย่าขาล่ำมันนะ บางคนว่ากินเผ็ดๆจังซี่ท้องบ่เสียบ่ว่าซั่นวะ มันสิเสียไปไสท้องค้ำท้องคูนก็ดอก บ่ได้ล่ามฮอดโซ่ไว้เด้มันบ่แล่นหนีแหม บ่เสียพี่น้อง กินข้าวห้องท้องก่อนยังกิน ปูม้านี่เป็นปูเศรษฐกิจ กินแล้วบ่หลับมานอน เพราะว่ามันเป็นปูมา ว้าวลืม บักม่วงต้องใส่บักม่วงน้ำดอกไม้ด้วยพี่น้องจึงแซ่บ สุดยอด เรื่องแซ่บดีนะ ตัวบอกใหญ่ กินสุบๆดิบๆอันตรายค่ะ แต่หีก็ไม่ได้ต้มซุปหรอก ทั้งกินทั้งเลี่ยนด้วย